ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะพลอยหายไป 2 วันคิดถึงกันไหมคะ เนี่ยวันนี้นะคะ ก็มีรถสวยๆเข้ามาก็รีบรีวิวให้เลยนะ ยังไม่ทันหายไข้เลยทุกคน ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ฝุ่นเยอะนะคะ นี่ท้องฟ้าก็เริ่มปลอดโปร่งแล้วนะ วันนี้มารีวิวรถครอบครัว 7 ที่นั่งให้เพื่อนๆดูกันดีกว่านะคะพี่ Fortuner 3.0 ตัว V นะคะ เป็นตัว 4 wheel ทุกคนคันนี้นะคะ รถขับ 4 ปี 2013 หล่อๆ จัดมาให้อีก 1 คันนะคะ รถสีขาวเดิมๆเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ คันนี้ได้กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนให้ครบชุดเลยนะคะ ตัดหมอกมาด้านล่างด้วยนะ เครื่องยนต์ 3.0 ขับ 4 ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ จัดมาให้ 1 ชุดนะคะ ยางปีใหม่ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับโครเมียมแบบนี้เลย กันสาด Fortuner มีมาให้จัดเต็มเลยค่ะ และนี่คือรถปี 2013 นะคะ ที่จะบอกว่าเลี่ยมมากๆนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ 3.0 D 4D VN Turbo นะคะ คันนี้ก็เป็นตัว V เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่ จะบอกว่าด้านท้ายก็มีครอบโครเมียมให้ด้วยนะ ไฟครอบโครเมียมนะคะ โครเมียม Fortuner ด้านหลัง กล้องหลังมีมาให้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในพื้นที่ห้องสัมภาระค่ะ พื้นที่ห้องสัมภาระได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะก็พับราบลงไปได้นะคะ ไม่สิพับแขวนตามสไตล์ของ Fortuner ค่ะ และนี่คือบรรยากาศด้านในทุกคนค่ะ ช่องแอร์แถว 3 แถว 2 มีให้ทั่วถึงเลยนะคะ โทนสีเบจนะคะ รถสะอาดมากๆเลยนะ มีกล้องหลังตรงนี้มาให้ 1 ตัวค่ะ เบาะยังสวยฉ่ำๆเลยนะ เป็นเบาะสีเบจนะคะ เป็นหนังด้วยทุกคนค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่าย เพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ อยากจะรู้ว่ารถเคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำหรือเปล่านะคะ เราคัดมาให้แล้วนะคะ ถ้าชนเราไม่ซื้อมาหรอกนะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆสบายใจได้นะคะน็อตเดิมๆทุกตัวนะคะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะ พื้นที่ของ ผู้โดยสารนะคะ ผู้โดยสารเชิญขึ้นรถได้เลยค่ะ นี่จ้ะบรรยากาศภายในนะคะ สวยๆสะอาดมากๆนะคะ เป็นโทนสีเบจเบาะหนังทั้ง 7 ที่นั่ง นั่งกันได้สบายๆนะคะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงเนี่ยพกผ้าห่มขึ้นรถได้เลยค่ะ หนาวอย่างนี้นะคะ มีปูพรมมาให้ด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านในเลยค่ะไปเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งของคนขับเป็นยังไงบ้างค่ะ ที่นั่งของคนขับนะคะ เพื่อนๆจะได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้นะคะ ที่นั่งคนขับเพื่อนๆจะได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ นั่งได้สะดวกเลย ปรับได้สะดวกเลยนะคะ เมื่อกี้พลอยมาก็ปรับง่ายมาก รถปี 2013 จะบอกว่าไมล์วิ่งไปแค่150,000นี่คำนวณดีๆวิ่งน้อยนะ วิ่งน้อยมากๆนะคะ พวงมาลัยลายไม้ ตกแต่งหุ้มหนัง Cruise Control แบบนี้มาให้นะคะ รับสายวางสายปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้หมดเลยพลอยเปลี่ยนถ่ายนำ้มันเครื่องให้แล้วด้วยนะคะ คอนโซลเป็นยังไง นี่คอนโซลสวยมากๆเลยนะคะ มีนาฬิกาอนาล็อกด้านบนด้วยนะ แต่ต้องปรับเวลาใหม่นะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะคะ ช่องแอร์นะคะ ดีไซน์สวยๆ คอนโซลลายไม้ด้วยค่ะ จอตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับระบบนำทางแผนที่มาให้ เมนูต่างๆ เข้าเชื่อมต่อได้หมดนะ มีช่องเสียบแผ่นแบบอะไรนะ Memory Card ให้ด้วยนะ มาดูกันนะคะ นี่คือกล้องหลังนะคะ กล้องหลังก็ถอยรถได้สบายๆเลยค่ะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเพื่อนๆค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมินะคะ ได้แค่นี้เลยง่ายๆนะคะ ด้านล่างถัดลงมามีช่องเสียบสาย AUX USB ตรงนี้ค่ะ และนี่คือเกียร์ 4 นะคะ เกียร์ 4 มาให้ นี่นะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ มาดูกันในนี้นะคะ book service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ ภาษีพรบพลอยต่อให้ฟรีนะ ไม่คิดตังค์นะคะ ม่านบังแดดอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคนค่ะ คันนี้ก็ถ้าพูดถึงความเนียบนะคะ ให้เต็ม10นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เครื่องเดิม ตัวถังเดิมทุกอย่าง น็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมค่ะ และนี่คือความสวยที่คุณจะได้รับนะคะ กับราคาพิเศษเพียง 569,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 11,999 บาทเท่านั้นนะสวยไหมคะ ถ้าสวยกดใจให้หน่อยนะคะ หรืออยากจะดูรถสวยเพิ่มเติมกดติดตามค่ะ หรือใครนะคะที่อยากจะเป็นเพื่อนกันกด subscribe ได้เลยค่ะ คันนี้ก็เป็น Fortuner 3.0V 4 Wheel นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2013 นะคะ พิเศษนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ